สวัสดีครับ วันนี้ ผมมารีวิว SIG P สามหกห้านะครับ เป็น ปืนของ สวัสดิการสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ปีสองห้าหกสามนะครับ ตัวกล่องข้างนอกนะครับ ก็จะมี โลโก้ของ SIG นะครับ ก็ออกแบบดีไซน์มาดีครับ ด้านข้างก็จะเป็นเลข serial กับเลข ทะเบียนอาวุธปืนนะครับ เรามาดูข้างในกล่องกันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ เปิดออกมา อันดับแรกก็จะเป็น ตัวปืนนะครับ ตัวปืน ก็ ประมาณนี้นะครับ ผมขออนุญาตเคลียร์ปืนก่อนนะครับ เพื่อ ความปลอดภัยนะครับแมกกาซีนไม่มีกระสุนนะครับ รังเพลิงก็ไม่มีกระสุนนะครับ ขออนุญาตลั่นไกนะครับ โอเคครับ ปืนปลอดภัยนะครับ รูปลักษณ์ภายนอกก็ โอเคครับ ใช้ได้ครับ ขนาด เล็กกว่าฝ่ามือนะครับ เมื่อเทียบกับฝ่ามือ ศูนย์หน้า เป็นแบบ ในไซส์นะครับ เหมาะ กับการยิงตอนกลางคืนนะครับ เป็นศูนย์หลังเป็นศูนย์เรืองแสงนะครับ รูปลักษณ์ ภายนอกโดยรวมนะครับ ก็ โอเคนะครับ ส่วนแมกกาซีนผมได้เป็นของ แมกกาซีนอิตาลีนะครับ ได้มาสองตัวนะครับ แมกกาซีนเป็นของอิตาลีทั้งสองตัวเลยนะครับ บรรจุสิบ สองนัดนะครับ ตัวปืนแล้วก็ มี คู่มือนะครับ การใช้งานของ SIG P สามหกห้านะครับ ตัวนี้แปลมาเป็น ภาษาไทยให้แล้วนะครับ เกี่ยวกับ คำเตือนความปลอดภัยนะครับ การ ถอดประกอบอาวุธปืน การ บำรุงดูแลรักษานะครับ ถอดประกอบนะครับ เป็นคู่มือการใช้งานนะครับ ส่วนนี้ก็เป็นสติกเกอร์ SIG นะครับ ตัวนี้ก็เป็นคำเตือนเป็นภาษาอังกฤษนะครับ อันนี้เป็นอุปกรณ์เสริมนะครับ เป็นเลเซอร์กับไฟฉายนะครับ แต่ผมไม่ได้ซื้อมานะครับ คู่มือผ่านไปข้างล่าง ก็จะเป็นกุญแจล็อกนะครับ เผื่อเราไม่อยู่บ้านนะครับ อาจจะมีลูกมีหลานนะครับ มาเล่นได้นะครับ อันตรายนะครับ ก็ล็อกไว้นะครับ ถ้ามีเด็กอยู่นะครับ ส่วนตัวปืนนะครับ มาดูที่ตัวปืนกันต่อนะครับ เลขซีรีส์ก็จะมีแต่อยู่ตรงนี้นะครับ ที่เดียวนะครับ เลขซีรีส์ ส่วนเลขทะเบียนจะอยู่ที่ใต้กรงไกนะครับ ขนาดเหมาะมือเลยครับ น่าใช้นะครับ พกซ่อน ส่วนอีกหนึ่งอย่างที่ได้มานะครับ ซองพกนอกนะครับของซิกเลยนะครับ แล้วก็มีกระสุนนะครับ ของ พี สามหกห้า นะครับ เอฟ เอ็ม เจ Full Button Jacket นะครับ ตัวนี้สวัสดิการเขาให้ซื้อได้ไม่เกินคนละสองกล่องนะครับ ในราคา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาทต่อกล่องนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะมารีวิวการเทสกระสุน ซิก พี สามหกห้า ให้ดูนะครับ ตัวนี้ หนึ่งร้อยสิบห้า เกรนนะครับ เก้า มม.ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาด้วยนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ